สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำมาให้ชมองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหม ดูลักษณะของผิวพรรณ สวดทรงการเปลี่ยนแปลงกายภาพความเก่า ก็ถือว่าโอเค เส้นสายแต่ละเส้นก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น เป็นพระสมเด็จที่มีสวดทรงบอบบาง คาดว่าเป็นพระสมเด็จที่ สร้างในวัดบางขุนพรหมในขณะนั้น พระสมเด็จกรุใหม่บางขุนพรหมเป็นพระสมเด็จที่ถูกเปิดเจดีย์เป็นทางการในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย โดยพลเอกประภาสจารุเสถียร เป็นฝ่ายฆราวาส เมื่อเปิดเจดีย์ออกมาก็พบเจอพระที่อยู่ในเจดีย์เป็นจำนวนมาก ทางวัดก็ได้ทำการปั๊มตาวัดใหม่อมรส ตรงด้านหลังพระ เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่า พระสมเด็จที่มีตาวัดใหม่อมรสปั๊มติด ถือว่าเป็นพระครูใหม่บางขุนพรหม องค์นี้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน สังเกตดูเส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็มีบิดมีเบี้ยวมีเว้ามีโค้งไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด เนื้อมีความสูงความต่ำ บางจุดก็เป็นผิวหางกระเบน บางจุดก็มีรอยปีรอยแยก ที่กุก็จับติดพอสมควร ด้านหลังก็เป็นหลังกระดาน มีขี้กุติดเต็มไปหมด เห็นร่องรอยของตาวัดใหม่อมรสปั๊มติดด้านหลัง เนื้อก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน รายละเอียดต่างๆที่ปรากฏให้เราเห็นจากองค์พระถือว่าเป็นจุดที่เราจะต้องนำมา พิจารณานำมาวิเคราะห์ว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่ายุคหรือไม่ ด้านข้าง ก็มีเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ตามขอบ มีรอยปีรอยแยกมีขี้กุลงเกาะจับติด ส่วนด้านในถึงแม้องค์พระจะกดพิมพ์ไม่ค่อยลึกนัก แต่ก็ยังมองเห็นลักษณะขององค์พระได้อย่างชัดเจน เส้นสายค่อนข้างจะสมบูรณ์ ในขอบด้านบนมีลักษณะของปูนงอกขึ้นมา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ผิวพรรณ เราเห็นผิวที่มีความสูงความต่ำชัดเจน ตรงนี้เป็นลักษณะของรอยแตกซึ่งเกิดจากธรรมชาติ ภาพนี้เป็นขอบด้านบน ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักมีบิดมีเบี้ยวมีเว้ามีโค้ง จุดนี้เป็นจุดสำคัญ ถ้าองค์ไหนขอบพระเรียบตึง เป็นเส้นตรงเหมือนบรรทัด ไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายด้วยกล้องขยายสูง เป็นภาพใบหน้า เนื้อก็มีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นเม็ด มีความสูงความต่ำ บริเวณรอบๆก็เช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพบริเวณหน้าอก ตรงนี้เป็นแขนซ้าย ตรงนี้เป็นแขนขวา เนื้อก็มีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพวงแขน แขนขวา แขนซ้าย ตรงนี้เป็นบริเวณหน้าท้อง เนื้อพระมีรอยแตก ซึ่งเกิดจากธรรมชาติ มีร่องรอยของขี้หูรอยเกาะจับติด ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ตรงนี้เป็นวงแขน อาจจะมองลำบากว่าตรงไหนคือแขน ตรงไหนเป็นหัวเข่า แต่สิ่งที่เราจะให้ดูไม่ใช่ดูเรื่องของพิมพ์ทรง แต่จะให้ดูในเรื่องของธรรมชาติที่ปรากฏให้เราเห็น ดูในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็นภาพหัวเข่าขวา เนื้อก็มีการเซตตัวมีความสูงความต่ำ ตรงนี้เป็นวงแขน ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นผิว ซึ่งเป็นผิวหางกระเบน ภาพนี้เป็นภาพฐานบัวกับฐานสิงห์ ที่กุก็เกาะจับติด มีเศษไม้ใบหญ้า ขี้ฝุ่นขี้ผง เนื้อก็มีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นลักษณะของฐานฝั่งซ้ายมือ เนื้อก็เป็นผิวหางกระเบนชัดเจน ภาพนี้เป็นภาพเส้นของฐานล่างสุด ตรงนี้เป็นปลายฐาน ตรงนี้เป็นบริเวณเส้นซุ้ม การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นชัดเจน ทุกจุดที่เราดูจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น ภาพนี้เป็นภาพฐานล่างสุดฝั่งซ้ายมือ ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม เนื้อมีการเซตตัว มีความสูงความต่ำ มีเว้ามีโค้ง มีความนูนความเตี้ย ภาพนี้เป็นบริเวณพื้นผิว ถ่ายเห็นถึงผิวหางกระเบน ผิวหางกระเบนเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมาในแต่ละจุด โดยงอกไปพร้อมกัน เม็ดไหนที่งอกขึ้นมาก่อนก็จะสูงกว่าเม็ดที่งอกขึ้นมาทีหลัง จึงทำให้พื้นผิวมีความสูงความต่ำ เป็นลักษณะคล้ายๆกับผิวหางกระเบน ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มบนฝั่งขวานะครับ เส้นสายก็เป็นธรรมชาติ ลักษณะแบบนี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้าง มนุษย์ไม่สามารถจะทำแบบนี้ได้ ภาพนี้เป็นภาพฝั่งซ้ายขององค์พระ พื้นผิวเป็นผิวหางกระเบน ตรงนี้เป็นเส้นซุ้ม ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงรอยแตก ซึ่งเกิดจากธรรมชาติ เราเห็นปูนที่งอกขึ้นมาซ่อมแซมตามรอยแตก เห็นที่กุที่ลงไปเกาะจับติด ภาพนี้เป็นภาพด้านหลัง ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ ถ้าองค์ไหนขอบเรียบตรงเหมือนบรรทัดไม่มีรอยปรีรอยแยก ไม่มีความสูงความต่ำ ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค ภาพนี้เป็นพื้นผิวด้านหลัง ถ่ายให้เห็นถึงตาวัดใหม่อมตรสที่ปั๊มติดไว้ น้ำหมึกปัจจุบันเป็นสีม่วง ตอนแรกอาจจะเป็นสีน้ำเงิน หรืออาจจะเป็นสีแดง พื้นผิวมีความสูงความต่ำชัดเจน ภาพนี้ก็เป็นลักษณะของรอยแตกซึ่งเกิดจากธรรมชาติ ภาพนี้ก็ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ แล้วก็พื้นผิวที่มีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบ จุดนี้จะเป็นจุดที่เราจะต้องมาหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปด้วยกันนะครับ เริ่มจากใบหน้า ถัดลงมาก็เป็นบริเวณลำคอ จากนั้นก็เป็นบริเวณหน้าอก ที่ให้ดูไม่ให้ดูลักษณะของพิมพ์ทรง แต่ให้ดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ตามรอยแตกก็มีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซม มีขี้กุรอยเกาะจับติด ลักษณะที่เกิดจากธรรมชาติ ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่า พระสมเด็จลักษณะแบบนี้เป็นพระสมเด็จที่ดูง่าย ถ้าเราได้เห็นบ่อยๆ เราจะแยกแยะได้ว่าพระเลียนแบบกับพระที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ตรงนี้เป็นล่างสุดเนื้อก็มีความสูงความต่ำ ไม่ว่าเราจะดูตรงจุดไหน เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุด เนื้อในจริงๆเป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย สังเกตดูเส้นสายนะฮะ กว่าจะเกิดลักษณะแบบนี้ได้ต้องผ่านระยะเวลาที่นาน แล้วก็สภาพแวดล้อมจะต้องมีความชื้นสูง ประเดี๋ยวไปดูด้านหลัง แล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ สิ่งแรกที่เราจะต้องดูก็ต้องดูตามขอบพระก่อน เนื้อที่มีการกระเทาะ เราจะเห็นเนื้อในที่เป็นสีขาว ซึ่งเป็นสีของเนื้อปูนเปลือกหอย พระเก่าพระแท้พระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง ตามขอบจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พื้นผิวก็ย่อมมีความสูงความต่ำ หรือมีรอยปริรอยแยก หรือมีรูพุนรูเข็ม ผิวช่วงนี้เป็นผิวโลกพระจันทร์มีความสูงความต่ำชัดเจน น้ำหมึกเป็นสีม่วงๆ ซึ่งเกิดจากความเก่า เกิดจากสภาพแวดล้อมในการเก็บ สีดั้งเดิมน่าจะเป็นสีน้ำเงิน หรือไม่ก็จะเป็นสีแดง เจอขอบพระลักษณะแบบนี้ก็ต้องเก็บ ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจน เป็นลักษณะที่ปูนงอกขึ้นมา การศึกษาพระสมเด็จบางขุนพรหม เราต้องเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นหลัก เรื่องมวลสารเป็นสิ่งที่รองลงมา ธรรมชาติของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม จะมองมวลสารลำบากนะครับ เดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คไปแผ่นไซส์ตรงตำแหน่งนี้ เพื่อเป็นการพิสูจน์ความเก่าของเนื้อปูนเปลือกหอย ซึ่งเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างพระสมเด็จ ตอนนี้กำลังจะหยดน้ำยาลงไปนะครับ หยดลงไปแล้วน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ ไม่กระจายหายไป ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมา ถ้าเป็นพระใหม่ เป็นพระที่ไม่ได้สร้างจากเนื้อปูนเปลือกหอย น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะไม่เกาะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ จะกระจายหายไป สรุปว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักในการสร้าง และมีอายุเก่าถึงยุค เมื่อเราพิสูจน์ทราบเสร็จก็ต้องรีบถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ หลังจากถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกแล้วเราก็มาดูกันต่อนะครับ ดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ โดยซูมเลนส์เข้าไปใกล้ๆ เพื่อที่จะให้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพต่างๆได้ชัดเจนขึ้น ภาพนี้เป็นลักษณะของพื้นผิว ที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ผิวเป็นผิวหางกระเบน ตรงเส้นซุ้มจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ค่อนข้างจะมาก ถ้าได้ชมได้เห็น บ่อยๆก็จะเข้าใจในธรรมชาติของพระสมเด็จ บางขุนพรหม ไม่ว่าเราดูตรงจุดไหน เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดู ตรงนี้น่าจะเป็นใบหน้านะครับ พระองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่กรุใหม่บางขุนพรหม ลักษณะของพิมพ์ทรง ก็เป็นพระที่น่าจะสร้างในวัดบางขุนพรหม ในยุคนั้น แล้วก็นำมาบรรจุไว้ในเจดีย์ ลักษณะก็แตกต่างกับพระสมเด็จวัดระฆังที่นำมาปากุ บางขุนพรหม อย่างชัดเจน ถ้าเป็นวัดระฆัง เส้นสายจะ ค่อนข้างจะหนา บึกบึนใหญ่โต ส่วนบางขุนพรหม เส้นสายจะเล็ก กดพิมพ์ได้ตื้น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ